เอามุมบัดนี้มาใส่เป็นมุม อันมือนี่มัดไว้แม่นบ่ เฮาจับมาใส่อีก แบบนี้นะ แล้วก็ขยับขยับนิดนึง หลังจากนั้นตอกเฮานี่ตรงกลางเลยจ้ะ มาเบิ่งวิธีการมัดข้าวโดยใช้ไม้ไผ่ โดยใช้ไม้ตอกเด้อ ไม้สะ ไม้ตอก ไม้ไผ่ วิธีการนี่ไม้ไผ่นี่เฮาสิเอาไปแช่น้ำประมาณ 3 ถึง 5 นาที เพื่อความเหนียวนะคะ เหนียวของไม้ไผ่มันสิบ่กรอบเนาะ ส่วนวิธีนี่มาตามมาดูกันเลย วิธีการมัดนะคะ คนผู้เฒ่าโบราณเพิ่นบอกว่า ให้จับตรงกลางก่อน จับตรงกลางมาใส่ หลังจากนั้นเฮาก็เอามุมบัดนี้มาใส่เป็นมุม อันมือนี่มัดไว้แม่นบ่ เฮาจับมาใส่อีก แบบนี้นะ แล้วก็ขยับขยับนิดนึง หลังจากนั้นตอกเฮานี่ตรงกลางเลยจ้ะ เกี่ยวมาเลย อันนี้ถนัดซ้ายก็เกี่ยวทางพี้ ถ้าถนัดขวาก็เกี่ยวอีกทางนึง ดึงเด้อ ฝั่งนี้ก็ดึงมาทีนี้ สังเกตได้ยินเสียงอึดๆ บ่ นี่แหละค่ะ ดึงให้แน่น พอดึงให้แน่นเสร็จแล้วนี่ มันก็สิมีมุมตรงนี้ ให้มือหนึ่งจับ เพื่อความเหนียวของตอกเฮา แล้วก็วิธีพันเกลียวเด้อจ้ะ สิพันจากมุม บ่ได้พันจากตรงนี้ สิพันจากปลายๆ อันนี้พันไปเลย พอพันเสร็จแล้วนี่เกลียวเขาสิอัตโนมัตินะคะ จั่งเสร็จแล้ว